สวัสดีครับ สวัสดีชาวร้องเพลง .com ทุกคนเลยนะครับ กลับมาพบกับรายการที่จะมอบทริคดีๆให้กับนักร้อง แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบการร้องเพลงทุกคนเลยนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามานะครับอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นใครนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูฟิล์มธนพัฒน์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งร้องเพลง .com ตอนนี้นะครับทำหน้าที่เป็น vocal counselor ครับดูแลทางด้านการใช้เสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดและเสียงร้องให้กับทุกๆระดับของการใช้เสียงเลยนะครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการร้องเพลงและการใช้เสียงพลาดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Instagram ทางเว็บไซต์ร้องเพลง .com ที่มีข้อมูลต่างๆ ให้เข้าไปหาความรู้กันเยอะแยะเลย รวมถึงนะครับแอดไลน์นะครับแอดร้องเพลงเอาไว้ในมือถือทุกคนด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆฮึบให้ครูฟิล์มด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกหล่นนะครับ ทุกความรู้และก็ทุกกิจกรรมของร้องเพลง .com ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อที่แบบบางคนก็คงงงนะ มันเกี่ยวอะไรด้วย <laughs> หัวข้อของเรามีชื่อว่าราสเบอร์รี่ช่วยให้เราร้องเพลงได้ดีขึ้นได้อย่างไร งงไหมทุกคนรู้จักราสเบอร์รี่ป่ะราสเบอร์รี่เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ปึ้งราสเบอร์รี่เนี่ยไม่ใช่ผลไม้อย่างที่เราเห็นกันนะครับราสเบอร์รี่เนี่ยเอาจริงๆนะในเมืองไทยยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงราสเบอร์รี่บน YouTube เลยนะ อันนี้กล้าเคลมเลยนี่เป็นคนแรกเลยที่เอาเทคนิคนี้มาให้ดูกันนะครับราสเบอร์รี่เป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยปรับสมดุลนะครับของการออกเสียงทำให้เราสามารถที่จะออกเสียงได้ดีขึ้นนะครับและที่สำคัญลดอาการเกร็งของลิ้นนะครับง่ายมากเลยการทำราสเบอร์รี่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไง Exercise ที่คุณฟิล์มจะใช้วันนี้นะครับ เรียกว่า 1.5 Exercise หรือว่า Exercise เรียกว่า Rossini นะครับ หรือ Tongue Trill แต่ราสเบอร์รี่มันเอามารวมกันดูตัวอย่างนะครับ ดูดีๆนะครับ หน้าคุณฟิล์มจะตลกนิดนึงนะครับ บอกเลย ฟังใหม่นะ สังเกตว่าริมฝีปากก็ไป ลิ้นก็ไป 2 อย่าง ตัวนี้นะครับมันเป็นขั้นกว่าขั้น advance ของไอ้บรึกระรือนะครับ มันจะเป็น SOVT อย่างหนึ่งที่จะช่วยปรับ balance ของลมและแรงดันต่างๆ ทำให้เราสามารถที่จะยืดเส้นเสียงได้โดยที่ไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็ลองหา exercise เอา exercise ง่ายๆก่อนก็ได้ครับ อาจจะเป็น ที่อยู่ใน range ที่สบายนะครับ แล้วก็ไปฝึกเสียงหลบ แล้วก็ไปฝึกการเชื่อมเสียงเต็มไปเสียงหลบแบบยาวนะครับ อย่างที่ครูฟิล์มบอกคือ Rossini Scale นั่นเอง แบบนี้นะครับลองไปฝึกกันนะครับข้อดีจะช่วยปรับแรงดันในช่องปากปรับแรงดันที่ออกมาจากปอดนะครับทำให้เส้นเสียงทำงานได้ดีโดยที่ไม่มีอาการเค้นหรือรั่วจนเกินไปข้อต่อไปคือจะช่วยทำให้โคนลิ้นของเรานะครับไม่เกร็งทำให้ลิ้นของเราไม่เกร็งร้องเพลงแล้วเข้าเสียง mix ได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะทำได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ทำราสเบอร์รี่แล้วมันยังยากอยู่นะครับอยากให้ลองไปฝึกไอ้ กับ ให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะ move ไปที่ราสเบอร์รี่นะครับใครที่สามารถทำราสเบอร์รี่ได้แล้วไหนลองพิมพ์มาดูซิว่าทำแล้วเป็นไงบ้างอยากรู้มากเลยว่าแบบว่าทำแล้วรอดหรือเปล่าหรือว่าทำแล้วน้ำลายกระจุยเลยหรือว่าทำแล้วแบบไปไม่ได้เลยหรือว่าทำแล้วโอ้โหแบบเสียงสูงขึ้นเยอะมากเลยไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่ฝึกร้องเพลงด้วยตัวเองอยู่ตอนนี้นะครับครูฟิล์มขอเป็นกำลังใจนะครับให้ฝึกแล้วก็ร้องเพลงกันได้เร็วๆเลยนะครับอยากฟังทุกคนร้องเพลงแล้วนะครับก็ฝึกที่บ้านฝึกเป็นขั้นตอนนะครับหาความรู้ให้ดีนะครับฝึกต่อเนื่องนะครับแล้วก็3ก็คืออย่าย่อท้อนะครับถ้าเจอปัญหาอะไรก็อย่าไปเครียดกับมันค่อยๆแก้ไปทีละปัญหาเสียงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับเราจะมีมาฝากกันเรื่อยๆเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับเราติดตามกันทุกช่องทางไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ร้องเพลง .com Instagram ร้องเพลง .com เว็บไซต์ของร้องเพลง .com นะครับรวมถึงสามารถแอดไลน์ Official มาได้ที่ @rongpleng ใครที่อยากเรียนร้องเพลงกับครูฟิล์มนะครับสามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยช่วยเหลือจะส่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของเรื่องของคอร์สต่างๆราคาต่างๆระยะเวลาอะไรต่างๆถามได้เลยนะครับสามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นแหล่งรวมความรู้ของครูฟิล์มคือที่ YouTube ที่นี่นะครับสามารถกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้งๆให้ครูฟิล์มด้วยนะครับและถ้ายังไงนะครับแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันด้วยนะครับวันนี้ครูฟิล์มขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าไม่รู้ว่าจะมี trick อะไรดีๆมาให้อีกติดตามกันแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ